โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมนาย HamGod Channel อีกแล้วผมวันนี้อยู่กับเกม Minecraft ผมวันนี้มาเล่น Hunger Game Hunger Game อ้ายทำไมมันเร็วขนาดนี้วะ <laughs> พอดีเพิ่งเข้ามาครับผมนะโอเคเยี่ยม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  Good job เออ good job man โอเค ไปไปแล้วไปแล้ววิวแล้ว <laughs> โอเคครับ ถ้าได้ยินเสียงขี้มูกของผมเนี่ยก็คือผมเป็นไข้อยู่นะเป็นหวัดนะไม่ใช่เป็นไข้เออ แบบขี้มูกเฉยๆนะไม่ได้เป็นไข้เป็นแบบจะพูดยังไงเออช่างแม่งเดี๋ยวเป็นขี้มูกก็พอนะเออพูดง่ายๆนะโอเคครับก็เมื่อกี้พูดไม่ทันเลยพอดีเพิ่งเข้าเนี่ยก็มาต่อกันยาวๆเลยนะฮะสำหรับ Hunger Game นะฮะอัพกันรัวๆนะฮะพอดีผมดองดองคลิปไว้เยอะนะฮะก็ผมถ่ายวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้อัพนะอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับก่อนอื่นใส่ของกันก่อนดีกว่านะก่อนที่ใครมันจะมาเห็นเราที่มีของมันจะต่อยเอ้ยมีคนไทยด้วยเว้ยเมื่อกี้เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่นะจีโอ้ยของดีของดีโอเคโอเคกูดยูนี่ไงตรงนี้ไงเฮ้ยใครเข้ามาวะอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย <laughs> เปิดกล่องไม่ได้อีกคิดไหมโอเคกูนั่งยองเลยฮะเปิดกล่องไม่ได้โอเคเยี่ยมเอาได้ของอะไรมาเลยได้แต่อาหารชิบหายกูจะอิ่มละอาหารเนี่ยอาหารแสนอิ่มอืมกินก่อนไก่ก็เพิ่มโคตรน้อยให้ในเซิร์ฟนะฮะแต่ของจริงก็เพิ่มเยอะกว่านี้อืมไม่ต้องหลอกแล้วหรอกนะเราเรารู้เนี่ยกูรู้เนี่ยเนี่ยคล้ายๆกับกูรู้นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะหาที่ซ่อนของกล่องนะตรงนี้เปล่าวะไม่มีตรงนี้เปล่าวะไม่ใช่ครับอยู่ไหนของมันวะจำได้ว่ามันมีอยู่กล่องนะฮะกล่องนึงอยู่ข้างหลังน่าจะใช่แหละนะตรงไหนวะตรงไหนวะจำไม่ได้ละตรงนี้เปล่าไม่ใช่ตรงไหนวะกลายเป็นเกมหากล่องหากล่องหากล่องแบบ Hunger Game นะฮะยอดมากไม่มีไม่มีไม่มีกล่องอยู่ไหน <laughs> วิ่งหาก่อนก็แบบกล่องเนี่ยเออช่วงนี้พูดไม่ค่อยชัดนะฮะกล่องกล่องกล่องอยู่ไหนวะไม่มีเลยหรือ ชิบหายอะสินะ ไม่เป็นไรครับ กินแอปเปิลเพิ่มทีเท่าไหร่วะ ขอเยอะๆ เอ้ย กูกินแป๊บเดียวไม่ก็ลดอีกแล้วนะ <laughs> โอเค อาหารก็เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ แต่เราควรจะเก็บไว้ก่อนนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราหาของแถวๆนี้ก่อนดีกว่านะฮะ ก่อนที่จะไม่มีกล่องให้เห็นนะ แบบนี้ผมก็ไม่ค่อยเซียนนะฮะ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้เล่น ออก เจ็บจุงเบยน่ะ แถวๆนี้ไม่มีเหรอ อุตส่าห์ลงมาถึงเหมืองแล้วนี่ หาหาหา ต้องมีสักของน่ะ เอ้ย จริงด้วยเว้ย เฮ้ย วู้ พระเจ้าเปลี่ยนใจให้ ไม่ได้แดกหรอก อ่า ไม่มาครับ โอเค วู้ เจ๋ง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  thank you thank you my friend good job เอาของเราต้องระแวงด้วยนะฮะ เล่น Hunger Game บางทีโดนตุยตูดนี่ร้องไห้กลับบ้านเลยฮะ <laughs> มีลูกปะเนี่ย ธนู ธนูไม่มีลูกนะ ยอด ยอดมากนะ โอเค ตรงนี้มีปะ แถวๆนี้ ไม่มีว่ะ เฮ้ย มี มี <laughs> คิดถูกพลิกพิงนะให้เรา อืม ตรวจดูรอบๆ เฮ้ย เชดแค่ diamond ดาบ diamond จะเป็นของข้าแล้ว แต่อยู่ที่เราเราจะได้ craft หรือเปล่านั่นแหละฮะ เราจะรอดกลับไป craft ไหมนะ เราก็มี stick โอเค กูจูบนะยอดมากลับไป craft แป๊บ ทางเดิมปะวะ ทางไหนวะ งงงงงง ทางนี้น่าจะใช่แล้วฮะ ปะ กลับทางเดิม กลับบ้านเก่า เออ น่าจะทางนี้แหละนะ หรือเปล่าวะ เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่า ทางไหนวะ บ้าน what the heck บ้าน โอ้ย บ้านอาจจะมีบี เราวันนี้เราได้ดาบ diamond นะ โอ้โห ส่วนมากที่ผมได้ดาบ diamond ผมจะไม่ได้ถ่ายนะฮะ ครั้งนี้ได้ถ่ายด้วย อะไรไหน อะไรได้อยากให้เราหา เฮ้ย นี่ไง ตรงนี้ไง ตรงนี้ อีกแล้วครับ เจออีกแล้ว โอ้โห กล่องเป็นเรื่องงามยามดี ยอด ยอดมาก เท่ได้ของเกรียนเว้ย ได้ของเกรียน เฮ้ย มีกางเกงเหล็กอยู่นี่หว่า ทำไมไม่ใส่ เออ อาหาร อาหาร โอเค อาหารเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ ทู โอ้โห ทูมินิต ชิบหายละ อ่า ถูกแล้ว ถูกแล้วทางนี้แหละฮะ ดาบ diamond ของข้า ข้าจะคราฟให้ได้ อืม สูดขี้มูกซะดังเลยนะ <laughs> มีไหมขอให้มีโต๊ะคราฟเถิด เย้เค วันนี้แหละ ดาบ diamond วู้ได้ดาบใหม่ ดาบดาบ diamond มาเร็วนี่ <laughs> หาจุดแม่งเลยนี่ ใครจะมาหาเราหรือ ไม่ได้กินเราหรอกนะ <laughs> วู้ตอนนี้ก็ เราไปอยู่ที่ปลอดภัยก่อนนะ บางทีเราอาจจะโดนตุ๋ยตูดก็เป็นได้นะ ต้องไปอยู่ที่ปลอดภัยไว้ก่อนนะ เอ้า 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 ดาบ diamond กู diamond เป็นดาบ diamond สิ ใช่ จอดไป เราอาจจะเทพก็เป็นได้นะฮะ <laughs> ถ้าได้ดาบ diamond แล้วโดนทีมลุมนี่ชิบหายเหมือนกันนะ ในโทรศัพท์ไม่เหมือนในคอมนะ โอเค ตรงนี้ reset ยัง ยัง อืม อืม นั่งอยู่ในบ้านนี่แหละ ไม่ไปไหนละ ใครเข้ามาก็ตับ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 ตายนะ <laughs> อ่า เข้ามาเลยนะ ไม่เคยกลัว บอกเลยนะฮะ ก็ถือว่าดีอยู่นะฮะ แบตกูก็เหลือสี่สิบ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ เน็ตขีดก็ดีนะ โอเค เหลือกี่คนเนี่ย อันนี้มันเป็นบั๊กยังไงก็ไม่รู้นะ มันไม่ยอมบอกคนในเซิร์ฟ เอ้ย ไม่ยอมบอกคนในห้องที่เราเล่น โอเค มา มา ไกลละ มาเลย อุ๊บ ใครวะ ไอ้เหี้ย diamond diamond sword ช่อ ตายซะ เอ้า เอ้า เอ้ย อย่าพึ่ง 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 อ้า แฮครับ นั่นแหละครับ ความแหลกอันแท้จริงนะฮะ Thank you เอ้า โอ้ แพ้ครับ ขออภัยในความกากของเน็ตด้วยนะฮะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็แพ้ไปนะ ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยแล้วก็ มี diamond มาครอบครอง โอ้โห ยอดนะ ยอด โอเค ก็นะฮะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ อุ๊บ จีจี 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 อ้าว พิมพ์ไม่ได้แล้ว พิมพ์ไม่ได้แล้ว จี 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 เลย เอาไปเลยฮะ สามตัว โอเคครับ ก็ เอ่อ จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ โอเค บายครับ สะบัดหน้าด้วย น่ารักจัง